ไม่กล้าเลย นี่นะครับทางเข้านะครับวัดเขาตะแบก
มาต่อเลยนะ
วัดเขาตะแบกนะครับ เขามีเครื่องอันนี้ให้ด้วย ด้านในก็จะมีที่ขาย อาหารใช่ไหม
ขายของฝาก
ขายของฝากด้วยนะครับ ตรงนี้คือ
เอาทุกสีเลยได้ไหม
อันนี้คือจุด โออธิษฐานนะครับ เส้นละ 30 บาทนะครับ
เอาทุกสีเลย เออเนาะ
ไปหมดนั่นเลยค่ะที่เอาออกไปให้
ต้องทุกเรื่องเลยนะ
ค่ะ
ครับ
สีอะไรดีคะ
ผมเอาสีเหลืองกับ น้ำเงินครับ
เหลืองน้ำเงินนะคะ ค่ะ เขียนชื่อเลยค่ะ ของคนใส่ตู้60 บาทนะคะใส่ตู้เองเลยค่ะทำบุญกับหลวงพ่อนะคะ
อ๋อ
38ท่านก็
กล่อง อันนี้คือเขาจะทอนมาให้100แล้วก็ใส่ตู้ได้เลย
อันนี้ใส่ตู้นะคะ 180 อันนี้เงินทอน
เป็นเงินทอนใส่ตู้ได้เลยนะครับ
นี่เป็นหนึ่งชุดใหม่เลย
อ๋อนั่นเขียนน้องไม่ใช่
ที่โต๊ะมีค่ะที่โต๊ะมีวางให้สบายเลยนะคะ เหรอคะค่ะค่ะ
โอ้ โทษ
ด้วยนะคะ
เขียนชื่อนามสกุลนะครับ
อีกไหม นามสกุลไหนนะ คนดีไหมนามสกุลอีกไหมอ๋อ
นี่นะฮะ นี่ครับผู้ร่วมเดินทางครับ ส่วนมากจะมีสีน้ำเงินหมดทุกคนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ นี่นะครับทางเข้านะครับสกายวอล์ค
อะไรนะ
ไปพี่โจ๊ก
อะไรนะ ถ่ายรูปมันเนี่ยบอยถ่ายให้เขาก่อน
นี่เป็นสะพานนะครับทางเดินก่อนที่จะขึ้นไปสกายวอล์คนะครับ ดูบรรยากาศ รอบๆวัดนะครับก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ นี่ครับก็จะมีคนเข้ามา ผูกนี่นะครับ เต็มเลยฮะ สิ่งที่อธิษฐานนะครับ แล้วเราก็ต้องขึ้นไปต่อนู่นนะครับบันไดนะฮะ นี่นะครับ บริเวณ ทางเดินขึ้นสกายวอล์กนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อบันไดนะครับด้านหน้านะครับ นี่ครับ ก็จะมีการ ริบบิ้นแต่ละสีนะครับตามที่เราซื้อมานะครับ ก็ เราชอบ แบบความหมายที่เขาบอกว่ายังไงเราก็ซื้อ บูชา มาตามสีนั้นนะครับก็มาผูกไว้นะครับ ต่อไปก็เป็นทางขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับทางขึ้น บันไดนะครับ ขึ้นไปแล้ว สองข้างทางก็จะยังเป็นการผูกริบบิ้นสีอยู่นะครับ นี่หมดนะครับ ไปครับเดินขึ้นไปครับ โอ้ ไปครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว นี่คือผู้ร่วมเดินทางนะครับ พี่โจ๊กเดินขึ้นมา อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวไม่ใช่อีกนิดเดียวถึงนะครับ
ทำหน้าเหมือนไม่เหลืออะไร
อีกนิดเดียวเป็นลม
ลมไม่มีเลย
<laughs>
แต่ไม่มีลมเลยเนาะ
โอ้
แดดสุดๆเลย
นี่คือจุดพักนะครับ จุดพักก่อน
ตอนนี้ก็จะไม่ไหวแล้วครับ อีกไกลไหมฮะ
เฮ้ยมันยังไปต่ออีกเหรอ ไปต่อดิ
ยังมีไปต่ออีกนะครับ
ต่ออีกนิดนึง
โอเค go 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 ขณะนี้ยังไม่ถึงนะครับ
อีกริบลิ่วเลยนะครับ
อีกนิดนึงนะครับ ผู้ร่วมชะตากรรม
ตอนนี้ก็เริ่มจะ ล้าแล้วนะ
บรรยากาศข้างๆนะครับยังมีคนที่มาผูก ริบบิ้นสีอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อครับ มาเลยครับมาเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะเป็นลม พี่โจขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวก่อน ไม่ไหว
ตอนนี้ก็พักอีกรอบนะครับ
ขึ้นมารอบที่เท่าไหร่แล้วคะพักกี่รอบแล้วคะเนี่ย
ประมาณ 4-5 รอบแล้วครับ
เราไม่ได้พักเรารอโจ๊ก ตอนนี้ดอกไม้โจ๊กก็คือไม่ถือแล้วอ่ะอีกหน่อยก็คือสลัดทุกอย่าง อีกหน่อยโยนกระเป๋าให้บอย ไม่ บอยไม่
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว มา go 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 ขึ้นมาเลยครับถึงแล้วถึงแล้วพี่โจ๊กมา โอเคนะครับ ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ โอ้สกายวอล์ค ตอนนี้ถึงจุดที่เราจะไหว้พระแล้วนะครับ เดี๋ยวจุดธูปไหว้พระกันครับ เราต้องลงไปอีกนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็ชันนะโจ๊ก
โอ้ในที่สุดนะครับก็ถึงแล้วนะครับ สะพานกระจกนะครับสกายวอล์คของเรา โอ้ดูบรรยากาศครับ นี่นะครับ ดูทีมงานของเรานะครับ ถึงแล้วนะครับทีมงานนะครับ
ไม่เดินสะพานกระจกอีกแล้ว
เอา
กลัว
โอ้โห
โอ้ขนาดไปนู่นน่ะที่ไปนู่นน่ะจะได้ไปไหม
เรามาถึงจุดซื้อบัตรนะครับ เนี่ยครับ
ไปที่สุด
เดี๋ยวไปซื้อบัตรกันนะครับ มาถึงจุด ซื้อบัตรนะครับ คนละ40 บาทใช่ไหมครับ
กี่คนจ๊ะ
1 คนครับ
ซื้อแล้วเข้าเลยนะคะ
ครับ
บัตรเขารันหมายเลขกันอยู่ถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งซื้อจ้ะ
อ๋อคือซื้อแล้วเข้าเลยใช่ไหมครับโอเคครับเข้าเลยครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขารันเลขไว้นะครับ ครับ เขาบอกซื้อแล้วต้องเข้าเลยเขารันหมายเลขไว้
เอาเหรอหรือมาต่อกัน
มาเร็วมาเร็วรีบซื้อครับ
ค่ะมา3 คน 4 คนรวมกันได้เลย
เนี่ยครับได้บัตรมาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าซื้อบัตรแล้วต้องรีบต้องเข้าเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขารันหมายเลขไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับถึงจุดเข้าสกายวอล์กแล้วนะครับ เราต้องมาเปลี่ยน ใส่ถุงสวมรองเท้านะครับก่อนเข้าสะพานกระจกนะครับ
ใส่เกือบเลยลงแต่ว่าก็อยากใช้
มาแล้วครับเข้ามาแล้ว โอ้
หมองเหลืองคน
โอเค ถึงแล้วนะครับ อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ด้านหลัง
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไปละ หันหน้าหน่อยสิ
ไปเดิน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 
เมื่อไหร่จะ
พี่โจ๊กเดินพี่โจ๊ก
เดี๋ยวเอาที่จุกให้
โอ้โห
แอบด้วย
อันนี้คือไม่กล้าเดินนะครับ ไม่กล้าเลย โอ้โห ดูด้านล่างนะครับดูด้านล่างโอ้โหนี่ครับ แต่เราจะเดินข้างๆนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ดูนะครับดู
ชิวๆค่ะสบายหลันลาค่ะ
แต่เราไม่กล้าเข้าไปนะครับ
หลันลามากค่ะ
ฟังนะครับดู พี่นกเดินไป คนเดียวนะครับมีคนเดียวครับที่กล้าเดิน พี่นกเดินไปตรงๆเลย จ๋า บรรยากาศ ดูนะครับ <laughs> ไม่กล้าเข้าไปนะครับ
เธอไม่กล้าเธอก็จะแบบว่า
เฮ้ยพี่โจ๊กตรงนั้นมันแตก พี่โจ๊กจริงๆ
เอาเถอะไป
ขยับเข้าไป
ไปดิ
ชิว คนนี้ชิวๆนะครับ ผมไม่กล้าถ่าย
อยากไปนั่งไปเดี๋ยวถ่ายให้ ไม่เอา นั่งเฉยๆอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รู้จะถ่ายทำไม เอาไม่เห็นหรอกว่า
เดินออกได้เลยครับ ถ้าเกิดเราถอดรองเท้าแล้วอย่าใส่รองเท้าลงไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่เถอะ ฉันไม่อยู่แล้ว
ตรงนี้โอเคนะสูงมากฟ้า ฉันเสียวอะฉันกลัวความสูง อย่าบัง ฉันกลัวความสูง กว้างเลย ฉันกลัวความสูง
ลุงไปอยู่กับเจ๊
ฉันกลัวความสูง
1 2 3
ฉันกลัวความสูง
ดูนะครับ
ไปไหนล่ะ
โอ้โหดูนะครับ ก็ใครอยากมาเที่ยวนะครับก็มาเที่ยวได้นะครับที่วัดเขาตะแบกนะครับ มีสกายวอล์กให้เดินดูนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ ต้อง ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับกับ EP หน้านะครับวันนี้ สวัสดีครับ